สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผม พามาดูทุเรียน อายุ หนึ่งปีหกเดือนนะครับผม ของผม อันนี้เป็นทุเรียน เสียบกิ่งข้างนะครับผมเสียบกิ่งข้างนะครับผม นี่ครับก็คือ อันนี้คือต้นเก่าครับต้นเก่าครับผมกิ่งเก่าครับเห็นไหมครับ ก็กิ่งเก่ากว่าจะโตครับผม กิ่งข้างนี่เป็นเป็นทุเรียนที่โตช้านะครับนี่ก็มีความโชคดีครับเนี่ย ก็มีกิ่งกระโดงขึ้นมานะครับ กิ่งกระโดงเพิ่งขึ้นมา ตอนนี้ก็น่าจะโตเร็วครับก็กิ่งข้างเป็นทุเรียนที่โตช้า เพราะถ้าว่าเขาไม่แทงกิ่งกระโดงกิ่งก็จะไป เอียงไปเรื่อยๆครับผม มันจะไม่แตกออกเป็น กิ่งรอบนะครับ แต่ว่า นี่ครับพอนานไปทุเรียนมันก็ต้องหาวิธีการที่จะ ให้ต้นชูลำต้นสูงขึ้นครับเพราะฉะนั้นก็ ก็ต้องแตกกิ่งกระโดงนะครับผมตอนนี้ต้นนี้ก็ เริ่มสวยแล้วนะครับ ครับผมก็ วิธีปลูกของเราครับก็ นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ นี่ครับเป็นกอง ดินที่เราเตรียมไว้ สำหรับ ปลูกทุเรียนนะครับ ก็เราก็ขุดดินจาก พื้นดินที่มีอยู่ก็ให้เป็น กองพูนขึ้นนะครับผมแล้วก็ ที่เห็นอยู่ข้างบนที่เป็นออกดำๆนะครับก็เป็นปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ยหมักจาก เศษใบไม้นะครับแล้วก็มีผสมหลายชนิดครับมีเศษใบไม้มีผักตบชวามีพวกหญ้าแห้งแล้วก็ เศษอาหารจากครัวเรือนนะครับ มีขี้หมู ขี้งัวนะครับแล้วก็ ใส่น้ำหมักกากปลา แล้วก็น้ำหมักผลไม้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปนะครับก็ ครับ เดี๋ยวเราตากไว้หนึ่งวันนะครับผมเพื่อฆ่าเชื้อแล้วก็ ทำให้
แม่ได้เข้ามาถามเธอและน้องว่าทำไมชอบลงไปเอาของที่ชั้นล่างตอนดึกๆและของที่จัดเตรียมไว้ขาย
จุลินทรีย์ใน ในปุ๋ยมัน มันสงบลงนะครับผม
มันก็ยังที่จนหาไม่เจอ
ครับผม ก็
จิกับน้องต่าง
เดี๋ยวอาจจะปลูกตอนเย็นหรือว่าพรุ่งนี้ครับถ้า
ตามกัน
ดูว่าเวลาสะดวก
ชั้นล่างเลย
ก็ปลูกครับก็หลังจากคลุกเคล้านะครับผมเดี๋ยวจะผมจะพาไปดูต้นที่ผมปลูกแล้วครับเมื่อวานนะครับผม
ครอบครัวของจิก็ใช้ชีวิตท่ามกลางความไม่ปกติกันไปเรื่อยๆ
ว่า
แล้วจากนั้น
ลักษณะการปลูกของผมเป็นยังไง
ก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น
นี่ครับต้นนี้เป็นมูซานคิงนะครับผมมูซานคิงนะครับเพิ่งปลูกไปเมื่อวานนะครับ
ที่ ทำ อย่างรวดเร็ว บางรายเขาก็
ก็เนี่ยครับคลุกเคล้า
ในร้าน
ปุ๋ยหมักเข้ากับดิน
ที่ตกแต่งบ้านตามข่าวที่
ที่มีอยู่เดิมนะครับแล้วก็พูนหลุมให้สูงขึ้น
อยู่ ก็มีแต่น้าคนเดียวเท่านั้น
หลุมนี้ผมไม่ได้พูนเท่ากันทุกที่นะครับ บางหลุมก็สูงบ้างต่ำบ้างแล้วแต่ พื้นที่ครับ บางพื้นที่สูงก็พูนต่ำหน่อยครับ คือที่พูนก็คือทุเรียน ก็คือหนีน้ำครับ แล้วก็เป็นการ เหมือนกับเราพรวนดินให้ครับ ดินที่พูนนี้มันจะร่วนซุยครับ มันจะไม่แน่นนะครับ ทำให้ทุเรียนเจริญเติบโตได้ดีนะครับ การปลูกผมก็ นี่ครับดูที่โคนนะครับผมเนี่ยครับ ครับในโคนต้นครับโคนต้นเก่าเลยครับผมที่มาจากถุงดำนะครับ ก็ เราก็โผล่ขึ้นมาประมาณสัก จากจากระดับหลุมนะประมาณ สัก สองนิ้วนะครับ แล้วก็เนี่ยครับเราก็ดึงดินขึ้นมานะครับ กลบกลบล่อมล่อมกลบนะครับ ให้ให้เสมอกับ เอ่อ ขอบ ดินในถุงดำเก่านะครับ เป็นอันที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรากทุเรียนเขาก็จะเดินออกไป หาอาหารเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นที่พูนสูงนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นดินทรายนะครับ ดินทรายล้วนๆเลยครับ เพราะฉะนั้นผมจะ วิธีปลูกของผมก็คือจะใส่ปุ๋ยหมัก เยอะๆหน่อยครับผม เพื่อที่จะให้ช่วยเก็บน้ำไว้นะครับผม เก็บน้ำนะครับ ตรงนี้หลุมจะพูนสูงมากครับ เพราะตรงนี้ ระดับน้ำต่ำมากครับผม บางช่วงก็น้ำจะ ท่วมขังนะครับผม ในช่วงฤดูฝนครับ เพราะพื้นที่ต่ำครับ ก็ นะครับ แล้วก็พอปลูกเสร็จก็ เอาหญ้าแห้งคลุมไว้ครับ เพื่อเก็บความชื้นไว้ให้ได้นานที่สุดครับ ทุเรียนใน ช่วงที่ปลูกแรกๆนะครับ ประมาณสัก สองถึงสาม เดือนนะครับผม เราก็ต้องพยายามรดน้ำ ทุกวันนะครับผม รดน้ำให้บ่อยๆนะครับ เพื่อที่จะ ให้ทุเรียนได้มีความ ได้รับความชื้นอยู่ตลอดเวลาครับ ก็พอหลังจากทุเรียนอายุเยอะขึ้นนะครับ ผมอาจจะเป็น หนึ่งปี เรา ลดแค่วันละครั้งก็ได้นะครับผมทุเรียนก็อาจจะเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ได้ครับ แต่ถ้ารดตอนเช้าก็จะดีครับ เพราะว่า เขาก็จะได้ความชุ่มชื้นที่จะไปสู้กับ อากาศร้อนในตอนกลางวันได้ดีนะครับ ครับ การปลูกทุเรียนตอนที่ ต้นยังเล็กๆนะครับ ก็ ถ้ามีพื้นที่ที่เป็นร่มเงาก็ดีครับ พอทุเรียนโตขึ้นเริ่มแย่ง แสงแดดกับสามารถสู้แสงแดดได้และเริ่มเริ่มแย่งแสงแดด จาก ต้นไม้รอบข้างเราก็ค่อยตัด กิ่งโละกิ่งต้นไม้รอบข้าง ออกนะครับ ในส่วนของผมนี่เป็น ฟาร์มสเตย์ครับ ก็ ปลูกต้นไม้หลายชนิดรวมกัน นะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อจะเห็นว่าผมปลูกไม่ได้ปลูกแบบโล่งๆนะครับ ก็มี ต้นไม้หลายชนิดครับ ปลูกรวมกันครับกับทุเรียนแบบผสมผสานนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม คลิปนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆที่ได้รับชม กันบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ พอเป็นวิทยาทาน นะครับ ถ้าถูกใจ ชอบใจยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม channel ของผมก็ Honey Farm Koh phangan นะครับ เป็นภาษาอังกฤษครับ สามารถ search ดูได้นะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ